นายอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามคำสั่งขยายเวลาเปิดปิดผับบาร์จนถึงตีสี่นะครับมีผล สิบห้า ธันวาคมนี้ส่วนคืนวันปีใหม่นะครับคืนส่งท้ายปีขึ้นปีใหม่นั้นจะเปิดได้ยาวๆจนถึงหกโมงเช้าเลยครับ นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและโฆษกกระทรวงมหาดไทยเผยว่านายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงนามร่างกฎกระทรวงกำหนดวันเวลาเปิดปิดสถานบริการเรียบร้อยแล้ว โดยเวลาที่สถานบริการในห้าจังหวัดก็คือกรุงเทพจังหวัดภูเก็ตชลบุรีเชียงใหม่และท้องที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมถึงสถานบริการที่ตั้งอยู่ในโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมทั่วประเทศสามารถเปิดให้บริการได้ก็คือถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้นนะครับซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตามกรอบเวลาที่นายกรัฐมนตรีเคยประกาศไว้เริ่มวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้แน่นอน นอกจากนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ตามกฎกระทรวงฉบับนี้จะขยายเวลาให้สถานบริการทุกท้องที่ทั่วประเทศไทยสามารถเปิดให้บริการในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันปีใหม่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยครับ